ผมยังพยายามรักษาตัวตนของวงดนตรีวงนี้ให้ได้ต่อไปถึงแม้ว่าพวกเราจะโดนด่าว่าเป็นไดโนเสาร์ที่แม่งไม่ยอมปรับปรุงตัวเองเหี้ยอะไรเลยที่จะเล่นดนตรีในยุคนี้แต่ผมก็ยังรู้สึกว่า มันก็ยังมี สีสันของมันและยังมีคนที่ยังชอบวงแบบเราอยู่ มันคือสิ่งที่พวกเราสร้างมาตลอด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีแล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปครับ ถึงเด็กยุคใหม่ๆเขาไม่ฟังไม่เป็นไรแต่ขอให้คนที่เป็นโอสคูลอย่างพวกคุณอยู่กับพวกเราพวกเราก็ดีใจแล้วครับคุณมาก โอเคครับสิ่งที่ฉันเป็นครับมา ไม่ต้องไม่ต้องมีไฟฉายนะฮะ เพราะมันไม่ใช่ผับอย่างที่เคยเป็นนะฮะ วันนี้ผมอยากเห็นหน้าทุกคนชัดๆอยากเห็นทุกคนร้องเพลงเพลงนี้อยากทุกคนแหกปากเพลงนี้กับผมนะฮะ โอเคนะฮะไม่ต้องเปิดไฟฉายนะฮะโอเคนะฮะไม่ต้องมีเทียนไขด้วยนะฮะโอเคนะฮะโอเคเยี่ยม รู้ดีกับหนทางของใจ เป็นแค่หนึ่งคนนี้ ที่รู้ตัวว่าไม่ดีเหมือนใคร อยู่กับ กับสิ่งที่ เธอก็หนึ่งคนนั้น หวังดี ให้ฉันเป็นเหมือนใคร เธอก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราช่างเหมือนไกลแสนไกล ที่สุดต้อง เจ็บปวดแต่ มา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  ได้ร่วมทางกัน จนสุดหนทาง วันนี้เธอคงเป็นหวังแต่ดีกว่าต้องทรมานกับสิ่งที่ฉันเป็น อ้าว ที่สุดต้อง อ้าว แต่เด็กว่าต้องทรมานกับสิ่งที่ฉันเป็นขอบคุณที่ครั้ง เธอผูกพันได้ร่วมทางกัน จนสุดหนทาง จากกันวันนี้เธอคงผิดหวังแต่เด็กว่าต้องทรมาน กับสิ่งที่ฉันเป็น ไม่เคยเห็นพี่อาร์ตร้องเพลงนี้เลยนะฮะขอบคุณพี่อาร์ตมากๆครับผม ดังๆแล้วจะเข้า ใจ วันนี้ก็ เป็นวันที่รวมตัวของพี่ๆน้องๆชาวเมทัลหลายๆคนที่ผมไม่ได้เจอหน้ามาประมาณเกือบสองปีฮะ ขอบคุณมากๆที่ตามมาเชียร์พวกเราและช่วยกันร้องเพลงทุกๆเพลงของพวกเรา Ebola ในวันนี้ มาแสดงให้เราเห็นว่า วงการดนตรีเมทัลแม่งยังไม่ตาย เมื่อไรที่มีคอนเสิร์ตเมทัลมีคอนเสิร์ตที่เป็นแนวแบบนี้ยังมีคนอยากดูอยู่ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่แม่งจะลืมพวกเราไปแล้วจะไม่สนใจในสิ่งที่พวกเราทำแล้ว แต่ก็ยังมีคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มเนี้ย ที่ยังติดตามแนวนี้อยู่ผมไม่ได้หมายถึง Ebola วงเดียวมันคือหมายถึงวงการเมทัลวงการนี้ อยากให้เป็นแบบนี้ต่อไปจงเป็นตัวตนของตัวเองต่อไปแล้ววันหนึ่งพวกคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณสร้างครับขอบคุณมากๆครับสู้ๆต่อไปครับขอบคุณครับ